รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษากับคุณครูระพีพันธ์พลคำแก้ว หรือว่าครูแอมนะคะ ครั้งนี้เราพบกันในตอนที่เจ็ด เรื่องระบบนิเวศ เราไปดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังกันเลยค่ะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังมีจำนวน สาม ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง อธิบายความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตต่างๆ กับสภาพแวดล้อมได้ ข้อ สอง อธิบายความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในห่วงโซ่อาหารได้ ข้อ สาม อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตได้ หลังจากที่นักศึกษาได้ทราบผลการเรียนรู้ที่คาดหวังไปแล้ว ต่อไปเราไปดูขอบข่ายเนื้อหากันเลยค่ะ ในตอนที่เจ็ดนี้จะมีขอบข่ายเนื้อหาจำนวน สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่น เรื่องที่สอง ห่วงโซ่อาหาร เรื่องที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต หลังจากที่นักศึกษาได้ทราบผลการเรียนรู้ที่คาดหวังไปแล้ว และก็ขอบข่ายเนื้อหาไปแล้ว ต่อไปเราจะไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนมีจำนวน ห้า ข้อ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง การกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค เรียกว่าอะไร กอไก่ การกินอาหาร ขอไข่ สายใยอาหาร คอควาย ห่วงโซ่อาหาร งองู การดำรงชีวิตถ้านักศึกษาทราบคำตอบแล้วสามารถตอบได้เลยนะคะ ไปดูข้อสองกันเลยค่ะ จากห่วงโซ่อาหารนี้ ผู้บริโภคอันดับสองคืออะไร กอไก่ ข้าว ขอไข่ กบ คอควาย เหยี่ยว งองู ตั๊กแตน นักศึกษาสามารถตอบได้เลยนะคะ ไปดูข้อสามกันเลยค่ะ ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่ระบบนิเวศบนบก กอไก่ ระบบนิเวศแบบป่าสน ขอไข่ ระบบนิเวศแบบทุ่งหญ้า คอควาย ระบบนิเวศแบบป่าดิบชื้น งองู ระบบนิเวศแหล่งน้ำกร่อย นักศึกษาทราบคำตอบแล้วสามารถตอบได้เลยนะคะ ไปดูข้อสี่กันเลยค่ะ ข้อสี่ นกเอี้ยงกับควายมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบใด กอไก่ ภาวะปรสิต ขอไข่ ภาวะอิงอาศัย คอควาย ภาวะพึ่งพากัน งองู ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน นักศึกษาทราบคำตอบแล้วสามารถตอบได้เลยนะคะ เราไปต่อกันที่ข้อห้ากันเลยค่ะ ข้อห้า ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร กอไก่ ทะเล ขอไข่ ขอนไม้ คอควาย ทุ่งหญ้า งองู โลกของสิ่งมีชีวิต นักศึกษาสามารถตอบได้เลยนะคะ หลังจากที่นักศึกษาทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนกันค่ะ ข้อหนึ่ง การกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค เรียกว่าอะไร กอไก่ การกินอาหาร ขอไข่ สายใยอาหาร คอควาย ห่วงโซ่อาหาร งองู การดำรงชีวิต ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตอบข้อคอควาย ห่วงโซ่อาหาร ไปต่อกันที่ข้อสองกันเลยค่ะ ข้อสอง จากห่วงโซ่อาหารนี้ ผู้บริโภคอันดับสอง คืออะไร กอไก่ ข้าว ขอไข่ กบ คอควาย เหยี่ยว งองู ตั๊กแตน ข้อสองนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่ กบค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันเลยนะคะ ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่ระบบนิเวศบนบก กอไก่ ระบบนิเวศแบบป่าสน ขอไข่ ระบบนิเวศแบบทุ่งหญ้า คอควาย ระบบนิเวศแบบป่าดิบชื้น งองู ระบบนิเวศแหล่งน้ำกร่อย นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ตอบงองู ระบบนิเวศแหล่งน้ำกร่อย ต่อไปเราไปดูข้อสี่กันเลยค่ะ ข้อสี่ นกเอี้ยงกับควายมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบใด กอไก่ ภาวะปรสิต ขอไข่ ภาวะอิงอาศัย คอควาย ภาวะพึ่งพากัน งองู ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ข้อนี้นักศึกษาเลือกคำตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตอบงองู ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ต่อไปเราไปดูข้อห้ากันเลยค่ะ ข้อห้า ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร กอไก่ ทะเล ขอไข่ ขอนไม้ คอควาย ทุ่งหญ้า งองู โลกของสิ่งมีชีวิต ข้อห้านี้นักศึกษาเลือกคำตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตอบงองู โลกของสิ่งมีชีวิต ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในตอนที่ เจ็ด เรื่องระบบนิเวศนี้ นักศึกษาสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอที่ปรากฏด้านหน้าได้เลยค่ะ หลังจากที่สแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่น ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เราไปรู้ความหมายของระบบนิเวศกันก่อนค่ะนักศึกษา ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิต ต่อไปเราจะไปดูองค์ประกอบพื้นฐานของระบบนิเวศกันค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต สอง องค์ประกอบที่มีชีวิต เราไปดูองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตกันก่อนเลยค่ะ องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตก็จะประกอบด้วยสารประกอบอินทรีย์ เช่น ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และวิตามิน สารอนินทรีย์ก็จะประกอบด้วย น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ รวมถึงสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เช่น แสงสว่าง อุณหภูมิ ความดัน เป็นต้น ต่อไปเราไปดูองค์ประกอบที่มีชีวิตกันเลยค่ะ ก็จะประกอบด้วยผู้ผลิต คือผู้ที่สามารถสร้างอาหารได้เอง ผู้บริโภค ผู้ที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ และผู้ย่อยสลาย คือผู้ที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของผู้ผลิตกันเลยค่ะ ก็คือพืชนะคะ เพราะว่าพืชสามารถสร้างอาหารได้เอง โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของผู้บริโภคกันเลยค่ะ ผู้บริโภคก็คือผู้ที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ ประกอบด้วย ไก่ ตั๊กแตน วัว สิงโต งู กบ เป็นต้น และผู้ย่อยสลายก็จะประกอบด้วยแบคทีเรีย เชื้อรา และเห็ดชนิดต่างๆ ต่อไปเราไปดูประเภทของระบบนิเวศกันเลยค่ะ ระบบนิเวศประกอบด้วย สอง ประเภทดังนี้นะคะ หนึ่ง ระบบนิเวศบนบก และ สอง ระบบนิเวศในน้ำ เราไปดูประเภทของระบบนิเวศบนบกกันเลยค่ะ ได้แก่ ระบบนิเวศทะเลทราย ระบบนิเวศแบบทุ่งหญ้า ระบบนิเวศแบบป่าดิบชื้น ระบบนิเวศแบบป่าผลัดใบในเขตอบอุ่น ระบบนิเวศแบบป่าสน และระบบนิเวศแบบทุนรา ระบบนิเวศในน้ำได้แก่ ระบบนิเวศแหล่งน้ำจืด ระบบนิเวศแหล่งน้ำเค็ม และระบบนิเวศแหล่งน้ำกร่อย ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศมีความสัมพันธ์สองแบบด้วยกันนะคะ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และ สอง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน ความสัมพันธ์อย่างแรกคือ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ผลดีคือ สร้างความเข้มแข็งและความปลอดภัยในกลุ่ม ส่วนผลเสียคือ แข่งแย่งอาหาร แย่งชิงการเป็นจ่าฝูง ความสัมพันธ์อย่างที่สองคือ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน ได้แก่ ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัย ภาวะปรสิต ภาวะล่าเหยื่อ และภาวะแข่งขัน ต่อไปเราไปดูภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันกันเลยค่ะ ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน สิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ เช่น ผึ้งกับดอกไม้ เพลี้ยกับมดดำ และนกเอี้ยงกับควาย เป็นต้น ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน จากรูปก็จะเป็นผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ ผีเสื้อดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหาร ดอกไม้ได้ผีเสื้อช่วยในการผสมเกสร อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงก็จะกินแมลงต่างๆที่มาเกาะบนหลังควายนะคะ ควายก็จะได้นกเอี้ยงช่วยในการกินแมลงเพื่อกำจัดความรำคาญค่ะ ภาวะพึ่งพากัน สิ่งมีชีวิตทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน แต่ต้องอยู่ร่วมกันตลอดเวลา หากแยกกันอยู่จะทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น ไลเคน โปรโตซัวในลำไส้ปลวก และแบคทีเรียในรากพืชตระกูลถั่ว เป็นต้น ตัวอย่างภาวะพึ่งพากัน ไลเคน นักศึกษาทราบไหมคะว่า ไลเคนคืออะไร ไลเคนคือสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ก็คือ ราและสาหร่าย สาหร่ายจะได้รับประโยชน์จากราก็คือได้รับความชื้นและแร่ธาตุ ส่วนราจะได้รับประโยชน์จากสาหร่ายก็คือได้รับธาตุอาหารและแก๊สออกซิเจน อีกตัวอย่างนะคะ ภาวะพึ่งพากัน โปรโตซัวในลำไส้ปลวก โปรโตซัวจะช่วยปลวกในการย่อยเซลลูโลส ปลวกให้ที่อยู่อาศัยและอาหารแก่โปรโตซัว ภาวะอิงอาศัย สิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ แยกกันอยู่ได้ เช่น เถาวัลย์เกาะบนต้นไม้ใหญ่ กล้วยไม้กับต้นสัก นกทำรังบนต้นไม้ เหาฉลามกับปลาฉลาม และเพรียงที่เกาะบนตัวของสัตว์ ยกตัวอย่าง นกทำรังบนต้นไม้ นกจะได้ประโยชน์จากการทำรังฝ่ายเดียว โดยต้นไม้ไม่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์แต่อย่างใด ภาวะปรสิต การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ เรียกว่าปรสิต อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ เรียกว่าผู้ถูกอาศัย เช่น เห็บ เหา ไร หมัด บนร่างกาย และพยาธิในร่างกาย เป็นต้น ตัวอย่างภาวะปรสิต นักศึกษาเคยถูกยุงกัดไหมคะ ยุงก็จะดูดเลือดสิ่งมีชีวิตเพื่อไปเป็นอาหาร จะเห็นว่ายุงได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวนะคะ ดังนั้นยุงจึงเป็นปรสิตค่ะ ภาวะล่าเหยื่อ การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต โดยฝ่ายหนึ่งจับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอาหาร เรียกว่าผู้ล่า ส่วนฝ่ายที่ถูกจับเป็นอาหาร หรือถูกล่า เรียกว่าเหยื่อ ภาวะแข่งขัน การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต ที่มีการแย่งปัจจัยในการดำรงชีพเหมือนกัน จึงทำให้เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เช่น เสือ สิงโต หมาป่า มักแย่งอาหาร และที่อยู่อาศัยในการดำรงชีพ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ แสงสว่าง อุณหภูมิ แร่ธาตุและแก๊ส และความเป็นกรดเบสของดินและน้ำ แสงสว่าง แสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานที่มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ปริมาณแสงในธรรมชาติแต่ละแห่งจะแตกต่างกัน ทำให้สิ่งมีชีวิตในแต่ละแห่งแตกต่างกันไป พืชต้องการแสงจากดวงอาทิตย์มากกว่าสัตว์ พืชใช้แสงเป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์แสง เพื่อสร้างสารอาหาร สารอาหารที่สร้างขึ้นจะถูกถ่ายทอดไปยังห่วงโซ่อาหาร อุณหภูมิ สิ่งมีชีวิตจะเลือกอุณหภูมิที่มีความเหมาะสมกับตนเอง อุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส แร่ธาตุและแก๊ส พืชและสัตว์นำแร่ธาตุและแก๊สต่างๆ ไปใช้ในการสร้างอาหารและโครงสร้างของร่างกาย ความต้องการแร่ธาตุและแก๊สของสิ่งมีชีวิตมีความแตกต่างกัน ความเป็นกรดเบสของดินและน้ำ สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ในดินและแหล่งน้ำที่มีความเป็นกรดเบสของดินและน้ำที่เหมาะสม จึงสามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ ความเป็นกรดเบสของดินและน้ำจะขึ้นอยู่กับปริมาณของแร่ธาตุที่ละลายปนอยู่ สำหรับเรื่องที่หนึ่งความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นก็จบลงไปแล้วนะคะนักศึกษาอย่าลืมนะคะระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดคือนักศึกษาจำได้ไหมคะ ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดก็คือโลกของสิ่งมีชีวิตนะคะองค์ประกอบของระบบนิเวศประกอบด้วยสององค์ประกอบด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตและสององค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะนักศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศจะมีความสัมพันธ์สองแบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่งความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันและแบบที่สองความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันครูก็ได้อธิบายรายละเอียดไปในเบื้องต้นแล้วนะคะ และก็ประเภทของระบบนิเวศก็จะประกอบไปด้วยสองประเภทด้วยกันนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือระบบนิเวศบนบกและประเภทที่สองก็คือระบบนิเวศในน้ำ เรื่องที่สองห่วงโซ่อาหาร นักศึกษาทราบไหมคะว่าห่วงโซ่อาหารหมายถึงอะไรห่วงโซ่อาหารหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในการกินอาหารต่อกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องกันตามลำดับการกิน เราไปดูตัวอย่างห่วงโซ่อาหารกันเลยค่ะเริ่มจากข้าว ข้าวจะถูกตั๊กแตนกินเป็นอาหารนะคะแล้วก็ตั๊กแตนก็จะถูกกบกินเป็นอาหารกบก็จะถูกเหยี่ยวกินเป็นอาหารนะคะจะเห็นได้ว่าในห่วงโซ่อาหารนี้มีเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นมากินเหยี่ยวเป็นอาหารนะคะเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ต้นข้าวนับเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารนี้เนื่องจากข้าวเป็นพืชสามารถสร้างอาหารได้เองโดยใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง เนื่องจากตั๊กแตนเป็นสัตว์ชนิดแรกที่มีการบริโภคข้าวซึ่งเป็นผู้ผลิต กบเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองเนื่องจากกบจับตั๊กแตนกินเป็นอาหารหลังจากที่ตั๊กแตนกินข้าวซึ่งเป็นผู้ผลิตเข้าไป เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายหลังจากที่เหยี่ยวจับกบกินเป็นอาหารและในห่วงโซ่อาหารนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นมาจับเหยี่ยวกินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง ในการเขียนห่วงโซ่อาหารให้เขียนเริ่มจากผู้ผลิตอยู่ทางด้านซ้ายและตามด้วยผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งผู้บริโภคลำดับที่สองผู้บริโภคลำดับที่สามต่อไปเรื่อยๆจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายและเขียนลูกศรแทนการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่งหรือเขียนให้หัวลูกศรชี้ไปทางผู้ล่าและปลายลูกศรหันไปทางเหยื่อนั่นเองค่ะ จากตัวอย่าง สิงโตเป็นผู้ล่า กวางเป็นเหยื่อ หัวลูกศรชี้ไปทางสิงโต ซึ่งเป็นผู้ล่า ปลายลูกศรหันไปทางกวาง ซึ่งเป็นเหยื่อ นักศึกษาทราบไหมคะว่าสายใยอาหารหมายถึงอะไร สายใยอาหารหมายถึง ห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ที่มีความคาบเกี่ยวหรือสัมพันธ์กัน เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ต้นข้าวที่เป็นผู้บริโภคในระบบนิเวศนั้น สามารถถูกสัตว์หลายประเภทบริโภคได้ คือ วัว ตั๊กแตน ไก่ และผึ้ง สัตว์เหล่านี้สามารถเป็นเหยื่อของสัตว์อื่น และยังเป็นผู้บริโภคสัตว์อื่นได้เช่นกัน เช่น ไก่ สามารถบริโภคตั๊กแตน และในขณะเดียวกัน ไก่ก็มีโอกาสที่จะถูกงูบริโภคได้ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำหรับโลกของสิ่งมีชีวิต กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิต จะเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานสะสมไว้ในรูปของโมเลกุลของสารอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ผลผลิตคือ น้ำตาลกลูโคส แก๊สออกซิเจน และน้ำ ในกระบวนการนี้มีแก๊สออกซิเจนปล่อยสู่บรรยากาศ พลังงานในโมเลกุลของอาหาร จะถ่ายทอดจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคลำดับต่างๆ จนถึงผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร ซึ่งพลังงานจะมีค่าลดลงตามลำดับ เพราะส่วนหนึ่งถูกใช้ในการผลิตพลังงานให้แก่ร่างกาย โดยกระบวนการหายใจ อีกส่วนหนึ่งสูญเสียไปในรูปของพลังงานความร้อน ดังนั้นลำดับการถ่ายทอดพลังงานในห่วงโซ่อาหาร จึงมีความยาวจำกัด โดยปกติจะสิ้นสุดอยู่ที่ผู้บริโภคลำดับที่ สี่ถึงห้า ค่ะ สำหรับเรื่องที่สองห่วงโซ่อาหาร นักศึกษาก็ได้รับความรู้ไปแล้วนะคะ นักศึกษาอย่าลืมนะคะ ห่วงโซ่อาหารจะหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ในเรื่องการกินอาหารต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคนะคะทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องตามลำดับการกินนะคะ และก็สายใยอาหารก็จะหมายถึงห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่อาหารที่มีความคาบเกี่ยวหรือสัมพันธ์กัน หรือมีความซับซ้อนนะคะ ก็คือมีการกินต่อกันที่ไม่เป็นระเบียบนะคะ ในการเขียนห่วงโซ่อาหารนะคะ นักศึกษาหัวลูกศรจะชี้ไปทางผู้ล่านะคะ ส่วนปลายลูกศรจะหันไปทางเหยื่อนะคะ เรื่องที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต การปรับตัวหมายถึงกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับลักษณะบางประการให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ซึ่งลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปดังกล่าวจะอำนวยประโยชน์แก่ชีวิตในแง่ของการอยู่รอดและสามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตได้แก่การแสวงหาอาหารการสืบพันธุ์การต่อสู้กับศัตรูและการหลบหนีศัตรูหรือสิ่งแวดล้อม การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตอย่างที่หนึ่งการเกิดและการคงรูปร่างท่าทางลักษณะอย่างที่สองลักษณะทางสรีรวิทยา และอย่างที่สามเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตของสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่ง อย่างที่หนึ่งการเกิดและการคงรูปร่างท่าทางลักษณะการเกิดและการคงรูปร่างท่าทางลักษณะหรือหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในประชากรทำให้เหมาะสมและสามารถดำรงชีพอยู่ได้ในสภาวะแวดล้อมนั้นๆการปรับตัวรูปแบบนี้เกิดจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่แปรผันทำให้เกิดความแตกต่างกันทางพันธุกรรม อย่างที่สองลักษณะทางสรีรวิทยาพฤติกรรมหรือสันฐานซึ่งควบคุมโดยพันธุกรรมเอื้ออำนวยให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆอยู่ได้ในสภาวะแวดล้อมอย่างเหมาะสมจนกระทั่งสืบพันธุ์ได้ และอย่างที่สามเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตของสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งการขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองทำให้คนล้มลงทำให้เลือดส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้เร็วขึ้นนั่นคือการเป็นลมหรือนกบางชนิดมีการเปลี่ยนสีของขนนกหรือพฤติกรรมในบางฤดูเช่นในช่วงสืบพันธุ์ของนกยูงนกยูงตัวผู้จะรำแพนอวดหางอันสวยงามเป็นต้น จะเห็นว่าอุณหภูมิบนพื้นดินมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าในน้ำจึงทำให้สิ่งมีชีวิตบนพื้นดินมีการปรับตัวในหลายลักษณะเช่นการอพยพหนีหนาวของนกนางแอ่นจากประเทศจีนมาหากินในประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวการจำศีลของกบเพื่อหนีร้อนหรือหนีหนาวเป็นต้น มาดูการปรับตัวของนกเป็ดน้ำกันเลยค่ะนกเป็ดน้ำที่อาศัยและหากินอยู่ในน้ำจะปรับขนเป็นมันขามีพังผืดระหว่างนิ้วเพื่อใช้ในการว่ายน้ำและสะดวกในการจับปลากินเป็นอาหาร มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะการปรับตัวของจิ้งจกจิ้งจกจะมีการปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ถ้าอาศัยอยู่ในกำแพงที่มีสีขาวจะปรับตัวให้มีสีขาวซีด ถ้าอาศัยอยู่ในบ้านไม้ที่มีสีเข้มก็จะปรับตัวให้มีสีเข้ม เรามาดูตัวอย่างการปรับตัวของพืชกันเลยนะคะก็คือการปรับตัวของผักตบชวานะคะผักตบชวาเป็นพืชน้ำนะคะจะมีก้านใบพองออกเป็นกระเปาะนะคะมีช่องว่างระหว่างเซลล์มากทำให้มีน้ำหนักเบานะคะสามารถลอยตัวอยู่บนน้ำได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา เราก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะคะ ในเนื้อหาตอนที่เจ็ด เรื่องระบบนิเวศ ครูหวังว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ เรามาเฉลยแบบทดสอบหลังเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักศึกษา ข้อหนึ่ง การกินต่อกันเป็นทอดๆในห่วงโซ่อาหารที่มีความซับซ้อนไม่เป็นระเบียบเรียกว่าอะไรกอไก่ การกินอาหาร ขอไข่ สายใยอาหาร คอควาย ห่วงโซ่อาหาร งองู การดำรงชีวิต นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตอบขอไข่ สายใยอาหารค่ะ เราไปดูข้อสองกันเลยค่ะ จากห่วงโซ่อาหารนี้ ผู้บริโภคอันดับสามคืออะไรกอไก่ งู ขอไข่ ไก่ คอควาย ข้าว งองู ตั๊กแตน ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ตอบกอไก่ งู ถูกต้องค่ะ เราไปดูข้อสามกันเลยค่ะ เถาวัลย์เกาะบนต้นไม้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์รูปแบบใด กอไก่ ภาวะปรสิต ขอไข่ ภาวะพึ่งพากัน คอควาย ภาวะอิงอาศัย งองู ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคอควายถูกต้องค่ะ ภาวะอิงอาศัย ไปดูข้อสี่กันเลยค่ะ ข้อสี่ เหาฉลามกับปลาฉลามมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบใด กอไก่ ภาวะแข่งขัน ขอไข่ ภาวะอิงอาศัย คอควาย ภาวะพึ่งพากัน งองู ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ข้อนี้นักศึกษาเลือกคำตอบข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ขอไข่ ภาวะอิงอาศัย ข้อห้า จากห่วงโซ่อาหารนี้ ผู้ผลิตคืออะไร กอไก่ กบ ขอไข่ ข้าว คอควาย เหยี่ยว งองู ตั๊กแตน ในข้อห้านี้นักศึกษาเลือกตอบข้อไหนคะ ตอบข้อขอไข่ค่ะ สำหรับในตอนที่เจ็ด เรื่องระบบนิเวศ นักศึกษาก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่หนึ่งนะคะ ความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่น ก็จะประกอบด้วยความหมายของระบบนิเวศ องค์ประกอบของระบบนิเวศ ประเภทของระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน หรือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะคะ เช่น ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัย ภาวะปรสิต ภาวะล่าเหยื่อ และภาวะแข่งขันค่ะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ ห่วงโซ่อาหารก็จะประกอบด้วยความหมายของห่วงโซ่อาหาร สายใยอาหาร และการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ เรื่องที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมกับการดำรงชีวิตนะคะ ก็จะประกอบด้วยการปรับตัว ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตนะคะ การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตได้แก่ หนึ่ง การเกิดและการคงรูปร่าง ท่าทาง ลักษณะ สอง ลักษณะทางสรีรวิทยา และ สาม เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตของสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่ง สำหรับเนื้อหาในตอนที่เจ็ด เรื่องระบบนิเวศก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักศึกษา นักศึกษาอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ และก็พบกันใหม่ในตอนที่แปด กับคุณครูทิพวรรณเที่ยงธรรมค่ะ